พอได้เจอเจอคู่ชกสูงกว่า เราคิดว่าเราจะสู้ได้ไหมอ่ะถามงี้เลย
อ่าแรกๆก็หวั่นนะครับแรกๆก็หวั่นแต่พอได้แบบว่ามีเทรนเนอร์หรือว่าโค้ชมวยเก่ามาซ้อมให้เรามีลูกแก้ลูกไม้ลูกชนอะไรก็ความกังวลหรือว่าความตื่นเต้นนั้นก็หายไปแล้วครับ
อ่า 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 อืม เราคิดว่าเราจะเอาอะไรไปชนะเขา มีมีลูกเด็ดไหมทีเด็ดเราอ่ะ
ก็มีแรงกับหัวใจครับ
มีแรงกับหัวใจแรงเนี่ยมาเต็มร้อยเลย
ใช่ครับแรงมาเต็มร้อยครับ
หัวใจไม่ต้องห่วงใช่ไหม
หัวใจไม่ต้องห่วงครับ
อ่ะถามย้อนนิดนึงว่า ความรู้สึกแรก แล้วเรามีความรู้สึกที่ เราคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราได้เจอ ซุปเปอร์สตาร์อย่างโคตะไหม มีความคิดไหมหรือว่า มันยังไง
ไม่ไม่ไม่ได้มีความคิดนะครับที่จะได้มาเจอซูเปอร์สตาร์อย่างโคตะแต่ผมก็มีความคิดว่าที่แบบว่าสักวันหนึ่งผมจะได้ไปโลดแล่นหรือว่าโดดเด่นที่แบบว่าให้มีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้น
อืม ครับ อื
อะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มาอยู่ในเวทีมาตรฐานเวทีราชดำเนินครับ
ม ความคิดแรกเลยอ่ะพอโปรโมเตอร์เสร็จแล้วเขา ประกบ บอกว่า เราต้องเจอกับโคตะตอนนั้น เป็นไงบ้างตอนนั้นตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่ายังไงเอ้ยอะไรยังไงมีมีมีไหม
มีความรู้สึกว่า
เออพอได้เจอกับโคตะปุ๊บเนี่ยอ่ะเป็นยังไง
มีความรู้สึก
ความความรู้สึกตอนนั้นนะ
ความรู้สึกก็แบบว่าเอ้ยมันมันมันเจอกันได้เหรอ
เออ
มันเจอกันได้เรา เราไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอหรือว่าเขามองเห็นในตัวเราด้วยเหรอที่จะมาชกกับเรา
เออ อืม อืม
หรือว่าเขาเห็นเราเป็นหมูหรือเปล่าแต่ก็จะบอกว่ามันไม่หมูแน่นอนครับ
เออเออถือว่าเราก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ นักนักมวยสู้ชีวิตคนหนึ่งเลย
ใช่
นะเขาก็อาจจะดีใจก็ได้นะที่ได้เจอกับเราเช่นกันกับเราก็ดีใจที่ได้เจอกับ กับเขา
ใช่
นะฮะสุดท้ายนี้นะครับผม เราถึงวันชกเนี่ย ก่อนชกเนี่ยเราอยากจะ บอกกับ แฟนคลับเรายังไงให้ มาดูยังไงหรือว่าให้ติดตามทางหน้า จอทีวีทางช่องเวิร์กพอยต์ยังไง
ก็ อยากจะฝากทุกคนนะครับ
อืม
ช่วยเป็นกำลังใจในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเสาร์นี้ที่จะถึงด้วยนะครับที่เวทีราชดำเนินรายการ rws นะครับก็คือว่าผมได้ชกกับโคตะก็เป็นสิ่งที่เป็นเกียรติมากแล้วแต่ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสำหรับใครที่มาไม่ได้นะครับก็เปิดช่อง ยี่สิบสาม นั่งดูเลยครับตั้งแต่สองทุ่มยันสี่ทุ่มห้าทุ่มจนกว่าผมจะชกเสร็จนะครับ
ชัยชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเรา ถ้าเกิดเราได้ชัยชนะครั้งนี้นะเราคิดว่าเราจะมอบให้กับใคร ที่ที่เราคิดในใจนี้ นะ
ต้องมอบให้กับตัวเองอยู่แล้วครับ
มอบให้กับตัวเอง พ่อแม่พ่อแม่มาไหมตอนนั้น
มาครับพ่อแม่มา
พ่อแม่มาทุกคนมา
ครับผม
นะ
โจ๊กเกอร์ครับขอถามนิดนึงครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่มันแตกต่างยังไงครับ แตกต่างไงบ้างการการซ้อมที่ไฟท์คลับแล้วก็มาสู่เวทีใหญ่
แตกต่างแตกต่างกันมากเลยครับ
ขนาดนี้
ก็ตั้งแต่ผมตื่นเก้าโมงมาวิ่งหรือว่ามาฟิตอัพแค่ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยผมก็ต้องตื่นหกโมงตีห้าหกโมงเพื่อจะมาวิ่งเป็นสิบกิโล แล้วก็มาวิดพื้นเป็นร้อยฟิตอัพเป็นพันอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันมันทรมานครับทรมานถ้าพูดตรงๆก็ทรมานแล้วก็ท้อนะครับ แต่ไม่ถอดใจครับ
มี มีใครที่มาติวให้เราเป็นพิเศษไหม ในการชกครั้งนี้
ก็มีโค้ชเก่าๆนั่นแหละครับโค้ชเก่าๆไม่ไม่ได้มีแบบว่านักมวยดังอะไรมา
อ๋อไม่ได้มีพี่ลงพี่ละมาพี่สามารถมา
ไม่ได้มีครับ
ไม่ได้มีแต่ก็เป็นโค้ชเก่าๆที่คอยพยุงเราขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
ซ้อมซ้อมอยู่ค่ายไหนตอนนี้
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่สนามทูปะเตมีครับ
อ๋อทูปะเตมี
เป็นค่ายทหารก็จะเป็นแบบว่า
อ่า กองทัพอากาศ
พวกทีมชาติก็มาซ้อมให้เรา
อืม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 ครับผมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
อยู่จังหวัดไหน
จังหวัดเอ่อเกิดที่สมุทร
เกิดที่ไหน
เกิดที่สมุทรปราการแล้วก็ไปโตที่ฉะเชิงเทราครับ
อ๋อสมุทรปราการนะอ่ะโชคดีนะนะ
ครับผมขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีโชคดีครับ
ครับ